สวัสดีค่ะ ครูชื่ออนนงศรีเลิศ หรือครูหมิว สอนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการอ่านวรรณคดีกันนะคะ ในส่วนของการอ่านวรรณคดี เราจะศึกษาทั้งหมด 3 หัวข้อด้วยกันค่ะ 1. ความหมายและความสำคัญของวรรณคดี ที่เราต้องศึกษาความหมายและความสำคัญของวรรณคดี ก็เพราะก่อนที่เราจะอ่านวรรณคดีเรื่องอื่น ๆ เราต้องรู้ความหมายของคำว่าวรรณคดีก่อน และต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของวรรณคดีค่ะ เพราะในปัจจุบันหลายคนมองว่าเรียนวรรณคดีไปเพื่ออะไร ดังนั้นเราจึงต้องศึกษาความสำคัญของวรรณคดีไปด้วยค่ะ 2. การแบ่งประเภทของวรรณคดี วรรณคดีไทยสามารถแบ่งได้หลายประเภท ซึ่งการแบ่งประเภทของวรรณคดีนั้น สามารถแบ่งได้ตามลักษณะต่างๆ ที่ปรากฏในเนื้อเรื่องค่ะ และ 3. จุดประสงค์และแนวทางการอ่านวรรณคดี เราศึกษาเพื่อให้เข้าใจจุดประสงค์ในการอ่านวรรณคดี รวมถึงจะได้มีแนวทางในการอ่านวรรณคดี เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดนั่นเองค่ะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันนะคะ ในการอ่านวรรณคดี เราศึกษาทั้งหมด 3 หัวข้อใช่ไหมคะเด็กๆ ที่ครูได้กล่าวไปข้างต้นนั่นเอง ทั้งศึกษาความหมายและความสำคัญของวรรณคดี ศึกษาการแบ่งประเภทของวรรณคดี และศึกษาจุดประสงค์และแนวทางการอ่านวรรณคดี ดังนั้นเราจึงมีจุดประสงค์ในการเรียนรู้ดังนี้ 1. นักเรียนเข้าใจความหมาย ความสำคัญ และประเภทของวรรณคดีได้ 2. นักเรียนสามารถวิเคราะห์จุดประสงค์ และแนวทางการอ่านวรรณคดีได้ค่ะ เรามาดูที่ความหมายและความสำคัญของวรรณคดีกันนะคะสำหรับในภาษาไทย วรรณคดีปรากฏครั้งแรกในหนังสือพระราชกฤษฎีกา การจัดตั้งวรรณคดีสโมสร เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2457 ค่ะ โดยมีความหมายคือ หนังสือที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งดี คือมีการใช้ภาษาอย่างดี มีศิลปะการแต่งที่ยอดเยี่ยม ทั้งด้านศิลปะการใช้คำ ศิลปะการใช้โวหาร และถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ และภาษานั้นก็ให้ความหมายที่ชัดเจน ทำให้เกิดการโน้มน้าวอารมณ์ผู้อ่านให้คล้อยตามไปด้วย กล่าวง่ายๆก็คือ เมื่อผู้อ่านอ่านแล้วทำให้เกิดความรู้สึกซาบซึ้ง คือทำให้เกิดอารมณ์ความนึกคิดไปในทางที่ดีงาม ไม่ชักจูงไปในทางที่ไม่ดีนั่นเองค่ะ ส่วนความสำคัญของวรรณคดี วรรณคดีเป็นมรดกที่บรรพบุรุษสร้างไว้ และเป็นที่นิยมตกทอดมาจนถึงรุ่นปัจจุบัน วรรณคดีมักจะแสดงสภาพชีวิตของคนในสมัยที่มีการประพันธ์วรรณคดีเรื่องนั้นๆ สอดแทรกข้อคิดและปรัชญาชีวิตของกวีเอาไว้ จึงก่อให้เกิดอารมณ์สะเทือนใจแก่ผู้อ่าน และชวนให้ผู้อ่านเกิดความรู้สึกร่วมไปด้วย ดังนั้น วรรณคดีจึงมีคุณค่าทั้งในด้านประวัติศาสตร์ สังคม และอารมณ์ ตลอดจนมีคุณค่าในด้านคติสอนใจ และคุณค่าเชิงวรรณศิลป์ด้วย หรืออาจจะกล่าวได้ว่า วรรณคดีนับเป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่ตกทอดเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมของชาติ ซึ่งบรรพบุรุษได้อุตสาหะสร้างสรรค์ขึ้นด้วยอัจฉริยภาพนั่นเองค่ะ ต่อมาประเภทของวรรณคดี ในการแบ่งประเภทของวรรณคดีไทยนั้นมีหลากหลายวิธี ตัวอย่างเช่น การแบ่งประเภทของวรรณคดีตามประโยชน์ของเนื้อหา คือ วรรณคดีที่ให้ความบันเทิงโดยเฉพาะ และวรรณคดีที่ไม่ได้มุ่งให้ความบันเทิงโดยตรง แต่ได้รับความบันเทิงใจเป็นสิ่งเสริมนั่นเองค่ะ การแบ่งประเภทวรรณคดีตามลักษณะคำประพันธ์ คือร้อยแก้วและร้อยกรอง เป็นต้น แต่ในที่นี้นักเรียนจะได้ศึกษาประเภทของวรรณคดีที่แบ่งตามลักษณะของเนื้อหาและเรื่องราว ซึ่งมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. วรรณคดีศาสนา 2. วรรณคดีคำสอน 3. วรรณคดีขนบประเพณีและพิธีกรรม 4. วรรณคดีประวัติศาสตร์ 5. วรรณคดีนิราศ และ 6. วรรณคดีเพื่อความบันเทิงค่ะ เรามาเริ่มที่ประเภทแรกนะคะ 1. วรรณคดีศาสนา เป็นวรรณคดีที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างศรัทธา และสั่งสอนให้เข้าใจสาระของศาสนา เนื้อเรื่องมีทั้งที่นำมาจากคัมภีร์ศาสนาโดยตรง และที่นำเค้าโครงหรือแนวคิดของศาสนามาผูกเป็นเรื่องนั่นเองค่ะ เช่น ร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดก ไตรภูมิพระร่วง สามัคคีเพศคำฉันท์ เป็นต้น 2. วรรณคดีคำสอน แต่งขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการนำไปปฏิบัติ เนื้อเรื่องส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลจากหลักธรรมทางศาสนา เช่น สุภาษิตพระร่วง สุภาษิตสอนหญิง เป็นต้น 3. วรรณคดีขนบประเพณีและพิธีกรรม เป็นบทที่นำไปใช้ในการประกอบพิธีกรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ มีเนื้อหาและการใช้ภาษาที่ไพเราะ สร้างอารมณ์ให้รู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีไปด้วย เช่น องค์การแช่งน้ำ พระราชพิธี 12 เดือน เป็นต้นค่ะ ต่อมาประเภทที่ 4 วรรณคดีประวัติศาสตร์ มีเนื้อหาเกี่ยวกับการศึกสงคราม การสดุดีหรือเฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ รวมถึงเหตุการณ์ต่างๆในประวัติศาสตร์ เช่น ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ลิลิตยวนพ่าย ลิลิตตะเลงพ่าย เป็นต้น 5. วรรณคดีนิราศ เป็นการเขียนบันทึกเรื่องราวการเดินทาง การบรรยายสภาพสังคม วัฒนธรรม รวมทั้งการแสดงทัศนะต่อเหตุการณ์ที่กวีพบเห็นตลอดเส้นทาง และมักมีเนื้อหาพรรณนาเรื่องราวความรัก ความอาลัยของกวี ที่ต้องจากนางอันเป็นที่รัก เช่น นิราศนรินทร์ นิราศพระบาท นิราศสุพรรณ เป็นต้น และ 6. วรรณคดีเพื่อความบันเทิง เป็นบทละครเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นละครนอก ละครใน หรือละครพูด เป็นวรรณคดีที่แต่งขึ้นเพื่อใช้เป็นบทแสดงมหรสพ เช่น รามเกียรติ์ในรัชกาลที่ 2 พระราชนิพนธ์สำหรับเป็นบทละครรำ รามเกียรติ์ในรัชกาลที่ 4 พระราชนิพนธ์สำหรับเป็นบทเล่นโขน นอกจากใช้เป็นบทแสดงมหรสพแล้ว ยังนิยมนำมาเป็นวรรณคดีสำหรับอ่านเพื่อความเพลิดเพลินไปกับเนื้อเรื่องและความไพเราะของเสียงอีกด้วยค่ะ ต่อมาเรามาดูจุดประสงค์และแนวทางการอ่านวรรณคดีกันนะคะ จุดประสงค์สำคัญของการอ่านวรรณคดีคือ ความเพลิดเพลิน ความบันเทิง และความจรรโลงใจ คือกล่อมเกลาจิตใจให้ผ่องแผ้วจากความหมกมุ่น กังวล มีความคิดและอารมณ์คล้อยตามกวี การอ่านวรรณคดีจึงต้องพยายามทำความเข้าใจบทประพันธ์ให้แจ่มแจ้ง ใช้จินตนาการให้เข้าถึงอารมณ์ของกวี เพื่อจะได้เข้าถึงสารที่กวีต้องการสื่อนั่นเองค่ะ ซึ่งกวีจะถ่ายทอดโดยใช้ถ้อยคำเป็นสื่อ ผู้อ่านจึงต้องอ่านแล้วนำไปคิดใคร่ครวญจนตระหนักในคุณค่าของวรรณคดีทางด้านอารมณ์และข้อคิดค่ะ และหัวข้อสุดท้าย แนวทางการอ่านวรรณคดี 1. ไม่ควรอ่านวรรณคดีเพื่อความเพลิดเพลินอย่างเดียว การอ่านวรรณคดีเพื่อความเพลิดเพลินอย่างเดียวนั้น เราจะไม่สามารถจดจำเรื่องราวที่อ่านได้ ไม่สามารถมองลึกถึงความคิดของผู้แต่งจากเรื่องที่อ่านได้ และอาจไม่เข้าใจถึงความหมายอันลึกซึ้ง หรือคุณค่าของวรรณคดีได้ ดังนั้นเราต้องอ่านอย่างวิเคราะห์ เพื่อพิจารณาให้เห็นถึงความคิด และสาระอันเป็นประโยชน์อีกด้วย 2. ควรแสดงความคิดเห็นหรือวิจารณ์วรรณคดีเรื่องที่อ่าน เมื่ออ่านวรรณคดีเรื่องใดหรือประเภทใดก็ตาม ผู้อ่านต้องสามารถแสดงความคิดเห็นหรือวิจารณ์ ประเมินค่าได้ว่าวรรณคดีเรื่องที่อ่านมีคุณค่าอย่างไร ถ้าสามารถเขียนเรียบเรียงความคิดเห็นออกมาให้ผู้อื่นเข้าใจได้ จะเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ และ 3. ควรอ่านวรรณคดีที่มีคุณค่าและได้รับการยกย่อง วรรณคดีที่ได้รับการยกย่องนั้น ได้ผ่านการตรวจทาน ตัดสิน และกลั่นกรองมาแล้ว ว่ามีความรู้ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทุกยุคทุกสมัย และในวันนี้นักเรียนก็ได้เข้าใจความหมาย ความสำคัญ ประเภทของวรรณคดี รวมทั้งจุดประสงค์และแนวทางการอ่านวรรณคดีแล้ว อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ